ขนมหมูเค็มไปไหน เอาเมื่อกี้แม่ให้หมูเค็มแล้วมันไปไหน ขนมหมูเค็มไปไหน พี่แมมกินหมดแล้ว อังเปากินของหมูเค็มใช่ไหม <laughs> โดนแย่งอะลูก <laughs> อังเปากินของอังเปาหมดแล้วเหรออังเปาเอาของพี่เค็มไปกินแหละ มองหน้า <laughs> เออ